สวัสดีครับทุกคนพบกับช่อง Slot Gamer กันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Fireworks Mania เป็นเกมที่ให้เราได้สร้างสรรค์การจุดพลุดอกไม้ไฟเป็นสิบ สิบแบบเลยนะครับทุกคน ภารกิจของเราวันนี้ก็คือ เราจะทดสอบจุดพลุ หนึ่งพัน นัดในบ้านนะครับ เดี๋ยวเราลองมาทดสอบกันดูสัก สามสี่ แบบก่อนนะครับทุกคนว่ารูปแบบตัวเกมมันจะเป็นยังไงครับ ตัวเกมก็จะมีให้เราเลือกพลุนะครับ ว่าเราอยากจะใช้แบบไหน เดี๋ยวผมจะเลือกอันแบบตัวสุดท้ายนะครับ มันน่าจะแรงที่สุด นี่ฮะ เราก็ตั้งได้ กดตั้งฮะ แล้วก็เอาไหนเดีย เอาอันนี้สักสามอันดีกว่า ปึ๊บ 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 อันนี้สักสามอันนะครับ ปึ๊บ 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 อ่า โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองจุดอันนี้ดูก่อนนะครับ ว่าจะเป็นยังไง โอเคนะ นี่ครับ ตัวเกมก็เวลาเราจะจุดเราก็สามารถเชื่อมได้นะครับ ว่าแล้วก็ก็เลือกได้ว่าเราจะเอาเร็วหรือเอาช้านะครับ ทุกคน เปิดไฟฉายได้นะครับ แล้วก็เลือกความเร็วได้นะครับ ทุกคนว่าเราอยากให้มันแบบว่าพุ่งขึ้นฟ้าเร็วๆ หรือว่าพุ่งขึ้นฟ้าแบบช้าๆ เดี๋ยวผมเลือกแบบ แบบเร็วไปเลยนะครับ แล้วเราก็เชื่อมตัวนี้นะคะทุกคน นี่ นี่ เชื่อมทุกตัวเลยครับ มันจะได้จุดขึ้นพร้อมๆกันนะฮะ เรียบร้อย โยงมานี่ โอเคครับ โยงมานี่อีกทีนึง โยงมานี่อีกทีนึง โอเค แล้วเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราเลือกเป็นไม้ขีดไฟ โอ้โห แล้วเดี๋ยวเรารอดูบนท้องฟ้าว่าจะสวยขนาดไหน ไปแล้วครับทุกคน วู้ โอ้โห ทุกคน โคตรสวยครับ ผมโคตรชอบเกมนี้ เพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบดูพลุอยู่แล้วนะครับ แบบว่าเราเห็นพลุตอนเด็กๆ เราก็รู้สึกตื่นเต้นใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบดูอีกสักแบบหนึ่งนะฮะ เป็นกล่องตัวนี้นะครับ อ่า วาง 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 โอเค เชื่อมนิดหน่อย ไปตัวนู้น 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 ตัวนี้มานี่ มานี่ โอเคครับ มานี่ มานี่ แล้วก็มานี่ โอเค เลือกไม้ขีดไฟ จุดเลย โอ้ อุ้ย อันนี้สวยอะทุกคนดูดิ เฮ้ย ผมชอบไอ้กล่องนะ ดู โอ้ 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 โอ้โห สุดยอด โอ้โห โอ้โห นี่ฮะ นี่ฮะ โอ้โห แบบรัวๆ โคตรเจ๋งครับผมเกมนี้บอกเลย เดี๋ยวเราไปเริ่มภารกิจของเรากันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมเลือกบ้านก่อนนะครับ แป๊บนึง เอาบ้านหลังไหนดีอะ อื ไม่มีคนอยู่ซะด้วย เมืองนี้เหมือนจะเป็นเมืองร้างเลยครับ เป็นหมู่บ้านร้างเลยนะครับทุกคน <laughs> ก็คือไม่มีใครอยู่ในเมืองนี้เลย มีแค่เราคนเดียวนะครับ เปิดไฟฉายแป๊บ โอเค ตรงนี้เป็น ตรงนี้เป็นโบสถ์นะครับ เราจะไม่ เราจะไม่เล่นนะครับ เดี๋ยวเราจะหาบ้านสักหลังหนึ่ง อ๋อ โอเค เปิดบ้านไม่ได้ โอเค อ่ะ หาบ้านหลังไหนดีอะ อยากได้สักสอง โอเค เจอแล้ว จะเข้าได้ไหมล่ะเนี่ย ไปครับทุกคน บ้านหลังข้างหน้าดีกว่า เปิดไฟฉายด้วย โอ้ เปิดไม่ได้อะทุกคน บ้านนี้เปิดไม่ได้นะครับ บ้านไหนดีอะ บ้านหลังไหนเปิดได้วะเนี่ย โอ้ มีรังนกตรงนี้ด้วยฮะ เปิดไม่ได้ว่ะทุกคน หลังไหนเปิดได้วะเนี่ย เจอแล้ว วู้ฮู้ นี่เลย หลังนี้เลยครับทุกคน เดี๋ยวเราจะวาง พลุ หนึ่งพันนัดนะฮะ มาเริ่มวางกันเลยครับ ตรงนี้น่าจะห้องละ เอาลองห้องละห้าสิบแล้วกัน โอเค เริ่มกันเลย แล้วผมจะโยงไว้ด้วย ปั๊บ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  แล้วจะโยงยังไงวะเนี่ย โอเค โอ้โห ปีนี้จะเสร็จไหมเนี่ย มันต้องมีวิธี ที่เราไม่ต้องโยง หาวิธีแป๊บ เดี๋ยวผมไปลองขอขอไปลองข้างนอกก่อนนะทุกคนแป๊บหนึ่ง เออ โอเค ลองวางแท้งดูนะฮะ แล้วก็ลองจุดไฟดู มันจะพาผู้ขึ้นไปได้หรือเปล่า โอเค เอาไปไหนหมดอะ โอเค โอเค มันสามารถจุดพลุได้นะครับ ไอตัวแท้งตัวนี้ ไป ประหยัดเวลาการเชื่อมแล้ว โอเค ห้องนี้ได้ ต่อมาห้องนี้แล้วกัน วางทุกที่ไปเลย ทุกที่ทุกซอกทุกมุม วางตรงกรอบรูปด้วยโอเค เราจะทำให้บ้านหลังนี้แหลกเป็นจุนไปเลยนะครับทุกคน โอเคตรงนี้น่าจะได้ละ แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปโยนเข้าไปฮะ ป้าบ ป้าบป้าบ ป้าบป้าบป้าบ โอเคห้องน้ำ ห้องน้ำเราก็เอาเป็นตัวไหนดีอะตัวนี้ดีกว่า โอเค แล้วก็วางเราจะวางให้ครบทุกห้องนะครับ โอเคต่อมาชั้นบนครับทุกคน ไปทางไหนวะเนี่ย โอ้มีบันไดให้ขึ้นฮะ ต่อมาชั้นบนที่ห้องนอน เราก็จะวางแบบนี้เข้าไป ทุกซอกทุกมุม แล้วก็วางตัวนี้เข้าไป โอเคครับ ต่อมา มีแบบไหนอีกอะ แบบนี้ดีกว่าเออโชว์กัน แบบไหนวางทุกรูปแบบเลย นี่ฮะ วางไปเลย วางไปเลย แล้วเราจะจุดยังไงวะเนี่ย เอาผมรู้แล้ว อ่ะทุกคนน่าจะน่าจะเยอะพอสมควรนะครับ ดากอน แบตเตอรี่ วาง ครบทุกซอกทุกมุม โอเคแล้วเดี๋ยวผมจะเชื่อมไอ้ตัวนี้เข้าด้วยกันนะ น่าจะได้นะทุกคน ไม่ได้ว่ะ โอเคมา เดี๋ยวมันก็คงจะลามไปไอ้ตัวนั้นเองนะครับ มาโยงมานี่โยงมานี่โยงมานี่ โยงมานี่ โยงไปนี่ นู่นนู่น นู่น นู่นนู่นโอเค น่าจะได้แล้วนะครับ ปาบปาบเข้าให้รับรองแหลกเป็นจุนแน่นอน ตอนนี้เราเชื่อมห้องนี้โอเคห้องนี้เรายังไม่ได้เชื่อมอ่ะเชื่อมอีกหน่อยแล้วกันเดี๋ยวไม่ติด โอเคครับเรา เสร็จเรียบร้อย หลังจากที่เรา ได้วางพลุเป็นจำนวน หนึ่งพัน ชิ้นนะฮะ ต่อมาเราจะออกมาข้างนอกข้างนอกบ้านเอ้ยเราก็ต้องโยงพลุ มาสักตัวหนึ่งใช่ไหม อืม โอเคต้องมีตัวหัวมันนะครับ ตัวหัวต้องเอ้ยทำไมประตูออกไม่ได้โอเคมา เรียบร้อย แล้วก็ดึงมานี่ครับ ปืบ ปืบ ป้าบ ปีบ โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาทดสอบ โอ้ นี่อีกตัวหนึ่ง มา แล้วเราจะมาดูกันว่าพลุหนึ่งพันนัดที่เราได้ติดไว้ในบ้านหลังนี้นะครับ ผลออกมาจะเป็นยังไงนะครับทุกคน ไปลุย ไม่รู้ว่ามันจะติดหมดหรือเปล่านะ โอ้ ทุกคนดู โอ้โห โอ้ my god โอ้ my god ทุกคนดูครับ บ้านแทบระเบิด โอ้โห สุดยอดทุกคน เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูในบ้านกันดีกว่า โอ้ พระเจ้า โอ้โห สั่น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 โอ้ไม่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 ใจเย็น หมดยัง โอ้โห หมดแล้วนะครับ แต่ว่าบ้านไฟไม่ไหม้นะครับ โดนพูดไปประมาณ โอ้ โอ้โห บ้านไฟไหม้เลยครับทุกคน สมจริงมาก โอ้ไหม้ทุกห้องเลยอะ โอ้โห เดี๋ยวเราต้องรีบลงข้างล่างก่อนนะครับ เดี๋ยวไฟจะไหม้ตัวเราไปแล้วอู้ย การทดสอบวันนี้ก็ทำให้เราได้รู้ว่า พลุหนึ่งพันนัด สามารถระเบิดบ้าน โอ้ ลาบเป็นหน้ากองเลยครับ แต่ว่าบ้านแผ่นไม้ก็ยังทนอยู่นะครับ แต่ว่ารอบรั้วบ้านก็คือเละเป็นจุนนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองบังคับไอ้ตัวนี้ดูนะทุกคน ไป เอามันไปวางไว้บนบ้าน <laughs> เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันแบบไหนอีก เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับผม รอบหน้า เราจะเฮ้ยเดี๋ยวลองยกรถบรรทุกดียกได้ปะ เอ้า เฮ้ยทุกคนดู ยกรถบรรทุก เอ้ย ทำไมไม่มากระดิกดิ กระดิกมานี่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  โอ้พลิกได้ด้วยครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะลองทดสอบดูนะครับว่า มันจะเป็นยังไงโอ้ยเอาไว้ทดสอบคลิปหน้าดีกว่าว่าเราจะส่งรถบรรทุก ขึ้นไปบนท้องฟ้าได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามารอดูกันนะครับทุกคน บ๊ายบาย คลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ บู๊